ปีนี้เพิ่นใส่ชุดเหลืองตอนเพิ่นอยู่อนุบาลนั่นเด็กนั่นเพิ่น เพิ่นได้สีสีฟ้าเนาะจ้ะเนาะเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ศูนย์เด็กเพิ่นเป็นดรัมเมเยอร์เพิ่นใส่ชุดสีฟ้าแต่ว่าปีนี้ใส่สีเหลืองเนาะจ้ะเนาะ ครูใส่สีเหลือง
อันบีมบีมดูกระจับอันนี้มันสั้นขึ้นตัวลูก
<laughs> เมื่อยแล้วเด็กน้อยสะบับสะบอมหมดแล้วจ้า <laughs> ได้แต่หัวขวนอยู่นี่ล่ะ เออ ส่วนมากหมูยอจะเดินไปก้นเพื่อนเด้อจ้ะเพื่อนผู้นั้นเดินบ่ค่อยเร็ว เขาโตน้อยพร้อมทั้งนั้น น่าจะเทไปทั้งพุ่นเนาะ ถ้าเร่งรถอหย่างก็ได้วะ ขอบคุณสี่สิบสี่ดวงตาค่ะ ขอบคุณทุกทุกทุกคนเลยค่ะ รถน้ำแข็ง พูดโรงเรียนอยู่พุ่นนะจ้าพุ่นโรงเรียนอยู่ภาพอันเหลืองๆพุ่น พระเจ้าอยู่หัวภาพพระเจ้าอยู่หัวพูนอยู่หน้าโรงเรียนนะจ้าเด้อใกล้จะฮอดแล้วใกล้จะฮอดเข้าโรงเรียนแล้วเนาะจ้า ละ
มินสาบหมาวะ
ละภาวะกายมินสะ
เออรับเยอะ
ไปแล้วหมูยอบัดนี้ไปแล้วหมูยอบัด
ก็ยิ้มเนี่ยตัว น้องมี กระทายแล้วน้องเม็ดพี่บอกให้ทายเนาะ
หนูก็เฮ็ดจังสิตัวลูกหนูก็เฮ็ดไปเฮ็ดมาจังสิ ละหนูเฮ็ดจังสั่นละลูก หนูทำแบบนั้นแหละหนูทำแบบนั้นแหละ ยิ้มด้วยยิ้มด้วยเห็นเห็นฟันด้วย
ตายแล้วพวกตายแล้วคนเมื่อยน้ำของคือ
สวัสดีค่ะ ส่งอันนี้มาให้แล้วจ้า สติกเกอร์มาให้หมูยอขอบคุณทุกท่านทุกคนค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ หมูยอหมูยอเก่งมากหมูยอเก่งเลยจ้าหมูยอเก่ง เพิ่นกะเก่งอยู่ เพิ่นก็ให้ความร่วมมือดีอยู่จ้า <laughs> กล่องก็สะบถืออัน อย่ามาเยอะแล้วกล่องก็ได้ตีเมื่อยแล้ว นี่เลยจ้าป้ายเข้าโรงเรียนแล้วจ้าจะเข้าโรงเรียนแล้วเลยจ้านี่ทางเข้าโรงเรียนแล้ว ทางจะเข้าโรงเรียนแล้วพี่น้อง ใกล้จะถึงสนามแล้ว ขอบคุณค่ะที่มอบดอกไม้สวยๆให้เลยจ้าขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ พอเข้ามาค่ะขอบคุณคือเก่าด้วยจ้า เข้ามาแล้วเด้อจ้าเข้ามาโรงเรียนแล้วโรงเรียนโรงเรียนบ้านโนนคอค่ะ เข้ามาสนามแล้วค่ะ
ไป บนกลางหน้ามองกัน
แดงหนึ่งแดงหนึ่งแดงอู้หมูย่อเฮ็ดโซได้ปะ หมูย่อคือเฮ็ดสวยแท้พี่น้องเฮ็ดงามแท้ปะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายงามแท้ปะ เข้ามาสนามแล้วจ้าเข้ามาสนามโรงเรียนแล้วนะจ้าเนาะ เข้ามาโรงเรียนแล้ว เข้ามาสนามโรงเรียนแล้วจ้า โอ้หาวนอนกับบัดนี้หมูยอ
หมูย่อเขามาเบิก
หมูยอหาวนอนแล้วพี่น้องเพราะว่าตื่นแต่ตีสี่มาแต่งหน้าเนาะจ้า แล้วแต่ว่าก็ซื้อนมซื้อหยังให้กินแล้วย่านเพิ่นเป็นลมเนาะจ้าใครแต่มันบ่แดด ถ้าแดดนี่โอ้เฮ็ดบาปน้อย
เดี๋ยว
มันฝนตกไหมมันเลยอากาศยังเย็นอยู่เนาะจ้าเนาะ
ย้ายสายย้ายสาย ย้ายสายโดนย้ายสายไปไหน
บ่ได้บ่เห็นนะ
หลานเอิ้นหา
ป้ายโรงเรียนค่ะ ป้ายเดินพระเลทเนาะจ้า ก็สลงแล้วเด้อจ้าเด้อสจบไล่เพียงเท่านี้เพราะว่าผู้เพิ่นจะทำอันพิธีแล้วก็จะ อันนี้ ก็เลยสะขอลงเพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจแรงใจทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ที่เป็นกำลังใจให้หมูยอทุกๆคนเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะจบลงไล่แล้วเด้อจ้าเด้อขอโทษขออภัยที่มันบ่ จบ อ๋อเพิ่นจะให้อันนี้อีกอยู่นะจ้าเพราะสั้นก็เฮ็ดไปอีกก็ได้ เพิ่นให้โอกาสอยู่ เหนื่อยไหมเอ่ย เหนื่อยไหมเอ่ยหนูเหนื่อยไหมลูกหมูยอเหนื่อยไหมครับ ยิ้มใส่กล้องได้ลูก
อ่านักเรียนก้าวพับดู ยืนตรงแล้วไม้ใส่ไปอย่างนี้ แขนไปอย่างนี้
กินน้ำอยู่บ่ลูก
เยอะ ยิ้มด้วยค่ะ
กินน้ำอยู่บ่ลูกกินน้ำอยู่บ่ กินไหม เอาน้ำให้หมูยอกินก่อนเด้อจ้า โทษขออภัยมันบ่มีไผถือกล้องให้เนาะจ้า <laughs> อ่ะลูกกินน้ำ หมูยอกินน้ำลูก กินเยอะๆลูกกินเยอะๆ